วันนี้ที่ประชุมวุฒิสภาครับ มีการพิจารณายติ นะให้สวพิจารณาปัญหาด้านกระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งนำเสนอโดยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสมาชิกวุฒิสภา โอ้โหบรรยากาศวันนี้ฮะ
เสียงว่าได้รับตำแหน่งมาโดย
ก่อนเข้ายติเนี่ยนะท่าน
ธรรมโดยการสมยอมการ
รองประธานวุฒิ
กันเพื่อให้ได้เป็นสว
คุณบุญส่งน้อยโสพลทำหน้าที่ประธาน
โดยไม่สุจริตและโปร่งใส
ถึงกับต้องกำชับสมาชิกนะ
อันเป็นการใส่ความต่อ
ค่ะ
ให้ระมัดระวังการอภิปราย
โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง
เพราะบางเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
เกียรติชังอันเป็นความผิดฐาน
นะแล้ว ไม่ให้ใช้วาจาที่ไม่สุภาพนะ
หมายวุฒิสภา
อย่าใส่ร้ายเสียดสีบุคคลใดเพราะมีการถ่ายทอดสด
กฎหมายต่อ ดีกรมสอบสวน
รู้เลยอะ
พิเศษพยายามที่จะ
ต้องกำชับเลย
ว่าสุ่มเสี่ยงที่ไปพาดพิงถึงใคร
การเสนอ
ค่ะ
คือยติพูดได้ง่าย
การสอบสวน
พุ่งเป้าไปที่การบังคับใช้กฎหมาย
หน้าลงมติ2
นะ
ใน 3
การดูแลผู้ต้องขังมีการเลือกปฏิบัติ
แต่การ
ค่ะ
กระทรวงยุติธรรม DSI อะนะ
5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจอปัญหา
แล้ว พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์ฮะนี่ใส่เสื้อสีน้ำเงินมาอภิปรายเลยวันนี้
สาเหตุอ้างว่า ประชุมของ
นะลุกขึ้นอภิปรายนะ
จะเห็นได้ว่า
ยืนยันว่าพร้อมรับการตรวจสอบนะ
กรมสอบสวน
ที่หน่วยงานภาครัฐตรวจสอบเนี่ยแต่อย่างไรก็ตาม
คดี จะนำเสนอ
มีการแถลงข่าวจงใจกลั่นแกล้งกล่าวหา
สมาชิก
ที่ทำให้เกิดความเสียหาย
ความเสียหาย
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนที่ลุกขึ้นอภิปราย
ได้รับตำแหน่งมาโดยไม่ชอบสมาชิกวุฒิสภาได้รับความเสียหายเสียชื่อเสียงว่าได้รับตำแหน่งมาโดยไม่ชอบธรรมโดยการสมยอมโดยการรวมหัวกันเพื่อให้ได้เป็นสวโดยไม่สุจริตและโปร่งใสอันเป็นการใส่ความต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกียรติชังอันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งฝ่ายกฎหมายวุฒิสภากำลังพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพยายามที่จะทำให้เป็นคดีพิเศษโดยเฉพาะการเสนอต่อคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อให้พิจารณาลงมติ2 ใน 3รับไว้เป็นคดีพิเศษแต่การประชุมของบอร์ดพิจารณาเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจอปัญหาโลกเลื่อนสาเหตุอ้างว่ายังไม่ได้นำเข้าการพิจารณาประชุมของอนุกลั่นกรองจะเห็นได้ว่าการทำงานของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษขาดความรอบคอบในการที่จะนำเสนอเรื่องเข้าบอร์ดพิจารณา การกระทำดังกล่าวมีการ ล็อกเป้าหมายในการดำเนินคดีโดยอ้างว่ามีกลุ่มสว138 บวก 2 ซึ่งตัวเลขนี้ก็ไม่ทราบว่าจะสามารถเปิดเผยหรือดำเนินคดีตามอำนาจหน้าที่ได้หรือไม่จึงสงสัยว่าการสืบสวนสอบสวน DSI สามารถล็อกเป้ากลุ่มสวโดยแยกประเภทสีได้อย่างไรโดยเฉพาะมุ่งเน้นสีน้ำเงินซึ่งวันนี้ผมใส่เสื้อสีน้ำเงินมาเพื่อขออภิปรายพร้อมที่จะรับแจ้งข้อกล่าวหาจากอธิบดีกรมสอบสวน DSI พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหากท่านมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
นี่
การ
ประกาศพร้อมใส่เสื้อสีน้ำเงินมาเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาเลยตั้งใจใส่มาเลย
ค่ะ